ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น
That Spirit ทำเต็มที่นี่แหละ Spirit
ให้จากกันจะขอ
โอ้ยลูกสาวเขาเหรอหนูเชื่อมันได้ยังไง
อ้าว
118 มงกุฎ เขาไม่เอามัน
ใคร
พ่อมันนี่ก็ไม่เอามัน
ไม่เอาเบียร์เนี่ยนะ
นั่นแหละเพราะมันก่อวีรกรรมติดคุกไม่พักลูกเรื่องยา มันบอกว่ามึงอย่าไปบอกกับอีเบียนะว่ากูอยู่ไหน
ภารกิจแห่งความหวังจากหลังกำแพงเริ่มต้นขึ้นอีกเคสแล้วล่ะครับ วันนี้ทีมงานมุ่งหน้าหมู่ที่ 3 ตำบลศาลาแดง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง เพื่อตามหาพ่อให้นย.เบียร์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งระหว่างทาง เราต้องเจอกับอะไร ก็ต้องลุ้นเอานาทีนี้นี่แหละครับ หนูจะไปหมู่3อ่ะ ตรงนี้หมู่4ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะอ๋อเพิ่งดู
เพิ่งดูไป <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดูอยู่ประจำเลยตั้งแต่ของคริสโตเฟอร์
ขอถามแหน่
จ้า
หมู่3ไปทางไหนเนาะ
หมู่สามของศาลาแดง
ศาลาแดงใช่ครับผม
ค่ะเข้าไปตรงนี้เลยนะแล้วเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆเลยจนจะไปเกือบถึงวัดทย่านอ่ะ
ขวา เดินทางเข้ามาตามคำแนะนำของชาวบ้าน ในที่สุดก็เจอบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านติดภารกิจเราเลยได้คุยกับภรรยาผู้ใหญ่ครับ แนะนำตัวและสอบถามข้อมูลไม่นาน ก็ดูเหมือนว่าเราจะได้คำตอบในทิศทางที่ดีนะครับ
เหมือนจะคุ้นๆนะคุย
เหมือนจะคุ้นๆนะ
ขอโทรถามผู้ใหญ่แป๊บนึงได้
ได้ครับผม
ฮัลโหล ได้เดี๋ยวคุยโทรศัพท์หน่อย
ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
อีเต้ยอีจันครับ ถ่ายรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันอยู่ครับผู้ใหญ่ ลูกสาวจะตามหาคุณพ่อครับ ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นว่าเขาอะอยู่เป็นลูกบ้านของพ่อนะครับผม
อ๋อคืออย่างนี้ เคยอยู่ครับแต่ตอนนี้เขาได้เลิกกับเมียเขาไปแล้ว
อ้าว
แล้วผมได้ข่าวว่าบ้านเดิมอะเขาอยู่แถวแถว อยุธยา เนี่ยแต่ชื่อ
อ๋อ
เขายังอยู่ในหมู่บ้านผมแต่ตัวไม่ได้อยู่
อ๋อเหรอฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าเต้ยเข้าไปหาแฟนเก่าเขาที่บ้านเนี่ยเขาจะ ได้เลยไหมผู้ใหญ่
บอกเดี๋ยวผมอย่างนี้ผมจะซื้อเอาให้แฟนผม ผมมาเตะบอลการกุศล
ได้ครับผมครับ
นี่ เอาโทรศัพท์ให้แฟน
อ่า
ผมบอกเขา
ฮัลโหล
ได้เรื่องแล้วครับ แม้ว่าตอนนี้บุคคลเป้าหมายจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้ว เพราะเลิกรากับอดีตภรรยาฝั่งนี้ไป แต่ร่องรอยความหวังยังพอมี คือชื่อที่ยังค้างในทะเบียนบ้านที่นี่ งานนี้เมียผู้ใหญ่บ้านนำทางอีเต้ยอีจันไปสอบถามข้อมูลที่บ้านหลังปลายทาง ไม่นานก็ถึงครับ
เฮ้ยเฮ้ย FC เหรอ บาย ขอบคุณนะครับ
<laughs> เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยหนูเคยดู FC ไปดิ สวัสดีครับ อีเต้ยอีจันจ้ะแม่
สวัสดีจ้า
มาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับผม
ใคร
ใคร
ขออนุญาตนะจ๊ะ
หนูถ่ายรายการอยู่ได้นี่แม่
ดูใน YouTube อยู่
โอ้โดอ่ะคุณแม่เชิญนั่งจ้ะเดี๋ยวคุยกัน
ดูในยูทูบโอ้โหโอเค
ดูใน YouTube
นิดนึงอ่ะเนาะ
อีเต้ยอีจันอะ
ขอบคุณครับ
เออ
อีเต้ยอีจันมาหาแม่เลยเนี่ย มีลูกสาวเขาจะตามหาพ่อครับ
โอ้ย
พ่อเขาชื่อ
โอ้ยลูกสาวเขาเหรอหนูเชื่อมันได้ยังไง
อ้าว
118 มงกุฎ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลูกสาวคนไหน
คนไหน
คนชื่อใช่ไหมลูกสาวพ่อมันชื่อ
ใช่
ที่ว่าเคยมาอยู่กับป้าใช่ไหมลูก
หนูไม่รู้ว่าเขาเคยมาอยู่กับป้า
ผู้หญิงคนนี้ชื่อเด็กคนนี้ชื่อเบียร์
ใช่
เป็นลูกเลี้ยงป้าเอง อยากรู้ลึกซึ้งมากกว่านี้ไหมลูก
เล่า
อ่ะ
เด็กคนนี้อยู่ที่ไหนไม่ได้สร้างความเจริญเลยมันติดยาแล้วหักหลังเขาไปทั่ว
หรอ
แล้วพ่อมันกับป้าเนี่ยเลิกกันไปหลายปีแล้ว
แค่เริ่มต้นบรรยากาศก็ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เมื่อภารกิจครั้งนี้กำความหวังมาจากหลังกำแพงสูง สิ่งที่เราทำได้ณตอนนี้ก็คือ เปิดใจรับฟังทุกฝ่ายด้วยความเป็นกลาง และไม่ตัดสินใครเลย สุดท้ายแล้วให้ความจริงนำทาง จากนั้นเหตุและผลจะพาเราไปเจอกับคำตอบแบบไหน ก็ต้องยอมรับนะครับ
ติดคุกเป็นว่าเล่นอีเบียเนี่ย
ตอนนี้เขาอยู่ข้างใน
อยู่ในคุกใช่ไหมอย่าไปเชื่อมันอีเด็กคนนี้
ใช่
พูดได้น่าสงสารมาก น่าสงสารใช่แหละ
หรอ
จ้า
นะครับ
เป็นผัวเก่าป้านี่แหละเลิกกันไปแล้ว
แล้วยืนยันว่าเขาคือพ่อของคนชื่อ
ผัวเก่า
ใช่ใช
เบียร์ใช่ไหม่
ใช่
โอเคแล้วครั้งสุดท้ายที่เจอพี่เบียร์เนี่ยเมื่อไหร่
โอ้ยหลายปีแล้วลูกมันโดนลูกป้าตีไปด้วยหมวกกันน็อกเพราะมันเอาลูกป้าติดคุกไป7 ปีกว่า
ติดกันเรื่องอะไร
คือป้าบอกกับลูกแล้วว่าน้องก็จริงนะแต่เด็กคนนี้เลี้ยงไม่ได้ นี่มันก็ว่าแม่เมียคติบอกว่ามันโทรอะไรไอ้มึงไปเอายาบ้าให้มันนะมึงอย่าไป วันนั้นมันโทรมา 4-5 รอบทั้งวันไอ้นี่ก็อดรนทนไม่ได้ก็เอาไปให้น้องก็ไม่ต้องไปไหนเลยลูกตำรวจก็จับเดี๋ยวนั้นเลยเบอร์แบงค์400มา3 เม็ด เอาสัก7 ปีกว่า ลูกเต้าแตกสะน้ำโมกันเลยของป้าเมียก็หนีไปมีผัวใหม่ ลูกก็อยู่กับพ่อตาแม่ยายอย่าเชื่อเด็กคนนี้ลูกอย่าเชื่อ ป้าไม่ได้ฉานะสาธุเรื่องจริงใช้ไม่ได้สันดานนะ
แล้วพ่อเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้
พ่อมันอยู่สระบุรีนู่นเขาไปได้เมียทางทำงานอะไรอ่ะ ทำงานเขื่อนนะแต่แล้วก็
เมียทำงานเขื่อน
เขาไม่เอามัน
ใคร
พ่อมันนี่ก็ไม่เอามัน
ไม่เอาเบียร์เนี่ยนะ
นั่นแหละเพราะมันก่อวีรกรรมติดคุกไม่พักลูกเรื่องยา
พยายามติดต่อเขามาตลอดก็ติดต่อไม่ได้
หรอติดต่อยังไงครับ
ก็คืออย่างเป็นมีเฟซเนี่ยหนู add เฟซไปหาเขาเขาก็ไม่ตอบรับหนูไม่อะไร
อ๋อ
มันบอกว่ามึงอย่าไปบอกกับอีเบียนะว่ากูอยู่ไหน เพราะมันไปหาพ่อมันทีไรก็ไปรบกวนเพราะเขามีเมียใหม่ไง
ความรู้สึกที่เรายังคงจำไว้ได้มันคือความสุขไหม
มีความสุขอะ ได้ทั้งกอดได้ทั้ง พูดคุยกับเขาก็เหมือนว่า หนู ไงหนูจะบอกว่าไงดีเขาพูดมาว่าเขาก็รักหนู
หรอ
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจริงหรือปลอมว่าเขารัก
งั้นแสดงว่า พ่อศักดิ์กับพี่เบียร์เนี่ยเขาเคยเจอกันอยู่บ่อยๆใช่ไหม
พ่อลูกกัน คอยเจอกันบ่อยๆใจเบียร์มันโกหก
แต่ก่อนที่พ่อเขามาอยู่กับแม่เนี่ยเขาก็มาเป็นลูกเลี้ยงมาอยู่ด้วยกันที่นี่
ใช่ มาอยู่ด้วยกันผัวมันมาด้วย
อ๋อเหรออยู่นานไหม
จ้า ก็ไม่นานเท่าไหร่แม่แห่ค่ะ
แม่แห่
แม่แหก
ไล่แห่
ไล่
อ๋อ
ค่ะ
แหก
ไล่แห่
กินแล้วนอนไม่ไหวค่ะ
เอาไงแล้วเนี่ยเราอะเอาไงอะ
โอ้ยไม่ต้องไปตามมึงเชื่อป้าลูกหนู
ไม่เราต้องให้พ่อเขาเป็นคนยืนยันไง
แถวบ้านเมียมันได้ข่าวว่าอยู่แถววัดสตืออะไรนะ
วัดสตือที่ท่าเรือวัดสตือ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เขานั่งขายพวกผัก
โอเค
ก็ว่าเมียก็อยู่บ้านแถวนั้นแหละก็ว่างั้น
อยู่อ่ะ นั่นแหละเขาอยู่แถวนั้น
ขายผักขายผักเนาะ
ขายผักขายผักนั่งอยู่ตามแบบริม ริมทางนี่แหละที่ว่าเขาขายพวก
อืม
ของกินของใช้
อืม
ของคนหมู่บ้าน ก็เจอครั้งสุดท้ายปีที่แล้ว
แล้วรู้จักชื่อแฟนเขาไหมครับ
ไม่รู้จัก
แล้วติดต่อพ่อเขาได้ไหมตอนเนี้ย
ติดต่อได้จะไม่ติดต่อว่าพ่อมันไม่เอาลูกมันก็กลัวไปทำความเดือดร้อนให้เขาเกรงใจเมียใหม่เขา
อยากได้ยินกับหูอ่ะ
เออเดี๋ยวขอคุยกับพ่อเขาหน่อย
ไม่เอาไม่เอาไอ้พ่อ
เข้าใจในมุมของคุณแม่นะครับที่ปฏิเสธการติดต่อพ่อของเบียร์ให้เราด้วยเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแต่ถึงอย่างนั้นอีกใจหนึ่งในฐานะแฟนรายการคุณแม่ก็เห็นใจอีเต้ยอีจันและเข้าใจในเหตุผลสุดท้ายแกก็ยอมที่จะก้าวข้ามเรื่องราวภายในใจและช่วยเหลือเรานะครับ ไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าทีเนี้ยก็ให้ยืนยันคำตอบไปก็จะได้จบๆนะแม่เนาะแต่ก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเนาะว่ามันจะเอาความเดือดร้อนมาให้ทางแม่หรือเปล่าหรือจะทางนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ทำความเดือดร้อนทำอะไรแม่ไม่ได้หรอก
<laughs>
เพราะเรา
ตัวเองมันโทรไม่ได้อ่ะโทรให้หน่อยได้ไหม
เน็ตป่ะหรือว่า
ไม่ยุ่ง
เป็นที่เน็ตหรือเปล่าเน็ตหมดหรือว่าไง
อ๋องั้นต้องแชร์ hotspot ให้หมอไม่มีเน็ตใช่ป่ะอืม
แล้วคุยได้ไหมเนี่ยถ้าโทรติดแล้วจะคุยให้เต้ยได้ไหมเนี่ย
คุยว่า
ทักทายก่อนได้ไหม
ลูกจะมาตามหาอะไรเงี้ย
ได้
แม่เกริ่นให้ก่อนเด็แม่เกริ่นให้ก่อน
เกริ่นให้น่ะ
แหละ
ขา
เอาพูดดี คุยกับเขาดี
จะรับไหมเท่านั้นเนี่ย
ฮัลโหล
ว้าว ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เอาขอคุยกับคุณหน่อยจ้า โทรทางไกลจ้า
ฮัลโหล
มีคนเขาจะคุยกับเองด้วย
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงเธอไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อหลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูกเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
อมรินทร์ทีวี